ขอต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact ครั้งนี้จะเป็นบทของเนื้อเรื่องเสริม
見ろ、
มาดูเร็ว
あそこに今までと違うショップが
ทางนี้มีร้านที่ดูไม่เหมือนใครอยู่
何売ってるのか見てみようぜ。
ไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างไหม
聞いたことあるかい？いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับ
このお宝はすべて一点物ですよ。
รับประกันได้เลยว่าสมบัติที่นี่หาที่อื่นไม่ได้แล้ว
見たことないものが
มีของที่ไม่เคยเจอมาก่อนตั้งเยอะตั้งแยะเลย แน่นอนสิ ของพวกนี้ล้วนเป็นสมบัติหายากที่เหล่านักผจญภัยหามา
もちろんですよ。どれもこれも冒険者たちが世界各地から見つけてきた珍品ですから。どうですか？
จากที่ต่างๆทั้งนั้นแหละ เป็นไงล่ะ มีอันไหน
気になるものはありませんか？
ที่ต้องตาบ้างไหม รู้สึกว่าหรูหราทั้งนั้นเลย
そんなことないですよ。
ไม่หรอกไม่หรอก ลืมแนะนำตัวกับเธอซะแล้ว
そうだ、言い忘れてました。
ที่นี่ฉันรับแลกเปลี่ยนของน่ะ
ここは物々交換がメインで、
ไม่เอาโมลาหรอก
モラは受け取りません。私、
ช่วงนี้นึกอยากจะทำของพิเศษบางอย่าง
最近特殊な工芸品を作ろうと思ってて、
ต้องใช้ Anemo Sigil จำนวนมากในการตกแต่ง
でもその装飾に大量の風の印が必要なんです。風の印を持ってますか？
พวกเธอพอมี Anemo Sigil ไหม พอมีอยู่นิดหน่อย งั้นดูท่าการผจญภัยของเธอนั้น
あなたの冒険はもう風神に認められてるみたいですね。
ได้รับการยอมรับจากท่านเทพแห่งลมแล้วล่ะนะ
それはともかく、
สรุปแล้วขอแค่เธอมี Anemo Sigil ก็สามารถแลกเปลี่ยนของที่ร้านของฉันได้แล้วล่ะ
風の印をお持ちなら店の商品と交換できますよ。
ไหนดูสิ มีอะไรให้เลือกบ้าง ก็ปกติ โอ้จำกัดการซื้อด้วย ซื้อได้แค่นิดเดียวเอง
風の印は
Anemo Sigil นั้นกระจายอยู่ทั่วไปในมาสแต็ก
いろんな場所に出現しますから、足りないと思ったら探してみるといいですね。
ถ้ามีไม่พอแล้วก็ ไปหามาเพิ่มสิ เอามาใช้ตกแต่งของอะไรงั้นเหรอ
風神
อะไรจะดีไปกว่าของขวัญจากเทพแห่งลม พวกเธอนี่หลักแหลมไม่เบาเลย
鋭いですね。説明するとかなり複雑になっちゃうので、
อธิบายค่อนข้างยาก การใช้คำว่าตกแต่งนั้น
装飾といった方がわかりやすいかなって。
คนจะเข้าใจได้ง่ายกว่า
風の印を使うと決めたのにはちゃんと理由がありますよ。
ที่ฉันเลือกใช้ Anemo Sigil นั้นแน่นอนว่าต้องมีเหตุผลที่ต้องเป็นมันเท่านั้นอยู่แล้ว ถ้าเสร็จแล้วขอดูหน่อยนะ
ええ、
แน่นอนสิ
きっと
รับรองว่าเธอจะต้องเซอร์ไพรส์แน่
驚きますよ。またいらっしゃい。
แล้วมาหาใหม่
次は
หวังว่าครั้งหน้าเธอจะสามารถเอา
風の印をたくさん持ってきてくださいね。
Anemo Sigil มาได้เยอะๆถ้าเจอสมบัติดีๆแปลกๆที่ดู
それと、何か珍しい宝物を見つけた時も、ぜひここに持ってきてください。
มีค่าแล้วก็อย่าลืมเอามาให้ฉันที่นี่ล่ะ ต่อไป ข้างล่าง มาแล้ว
軍需品の調達。
ยินดีที่ได้รู้จัก มาหาฉันมีธุระอะไรงั้นเหรอ เกี่ยวกับตัวคุณเอง ฉันเป็นหัวหน้าหน่วยที่หก ซึ่งรับผิดชอบด้านโลจิสติก เรียกว่าเฮต้าก็ได้ งานหลักๆของฉัน คือการซื้อพัสดุสัมภาระ การขนส่งทรัพยากรต่างๆ ของกองอัศวิน เธอก็น่าจะพอเข้าใจสภาพของมาสแต็กในตอนนี้ แกนมาสเตอร์ได้พาอัศวินไปด้วยมากมาย ทำให้กองอัศวินอยู่ในสภาวะขาดแคลนมาตลอด ในขณะเดียวกัน วัสดุโลจิสติกที่ฉันเก็บไว้ที่นี่ก็มีค่อนข้างเหลือเฟือ ดังนั้นฉันจึงยินดีที่จะแลกเปลี่ยนทรัพยากรที่มีกับแรงงานในรูปแบบของค่าตอบแทน สำหรับคนที่มีความสามารถรับมือกับปัญหาได้หลากหลาย จะลองดูก็ได้นะ ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของกองรักษาการบัญชาการด้วย ก่อนอื่น เธอต้องได้รับความเชื่อใจจากผู้คนในมันสแต็กซะก่อน เริ่มจากการสร้างชื่อเสียงด้วยการช่วยเหลือชาวเมืองเล็กๆน้อยๆก่อนเป็นยังไง โอเค ลองดู ลองทำภารกิจดู มี quest เสริมเข้ามาแล้ว อยู่ข้างบน ไคลัส ทำไมจู่ๆพายุก็สงบลงล่ะ สงบลงก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ก็นะ พายุสงบลงก็ไม่เลว ไม่เลวเลย แต่ว่ามันหยุดแบบกระทันหันเกินไปนะ ฉันเตรียมแผนการเอาไว้ซะเยอะแยะเลย แบบนี้แผนทั้งหมดก็ไม่มีประโยชน์แล้วสิ แผนการของฉันน่ะ มีแม้แต่กระทั่งวิธีอพยพผู้คนเข้าไปในป่าเพื่อหลบพายุ สอนให้พวกเขารู้จักวิธีการเอาชีวิตรอดในป่า สิ่งเหล่านี้ฉันเขียนเอาไว้แล้วทั้งนั้น ยังมีวิธีการสร้างค่ายเอ่ย วิธีการกำจัดแมลงง่ายๆเอ่ย และวิธีการหลบเลี่ยงสัตว์ป่าและมอนสเตอร์พวกนี้ด้วย ช่างเถอะช่างเถอะ ไม่พูดแล้ว เทียบกับการที่ต้องไปลำบากอยู่ข้างนอกแล้ว การอยู่ในเมืองอย่างปลอดภัยแบบนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วแหละ จริงสิ มีนักผจญภัยที่ออกไปสำรวจข้างนอก ส่งข่าวมาอีกแล้ว ว่ามีมอนสเตอร์บางส่วนรวมตัวกันอยู่ในป่าวิสปิงวูด นักเดินทาง เธอช่วยฉันจัดการมอนสเตอร์พวกนั้นหน่อยได้ไหม เอ่อ ให้ฉันจัดการเอง ถ้างั้นให้เธอจัดการแล้วกันนะ ฉันจะเตรียมการค่าตอบแทนไว้ให้ โอเค จัดการกับ มอนสเตอร์ เฮ้ย สามที่เลยเหรอ ทั้งไพโมสลามเต็มไปหมดเลย มอนสเตอร์พวกนี้ทำไว้งั้นเหรอ รีบๆจัดการกันเถอะ อันตรายมากเลย อ้าว ยังไง ยังไง โอ้โห ตายแล้วกู ใช้ดาบดีกว่าว่ะ สู้ยาก ธนูมันต้องเล็งไง แล้วมันเล็งยากด้วย ไจโรสโคปไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้ ใครปาระเบิดใส่กู โอ้โห ตายแล้วมั้งกูเนี่ย เอ้ย ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห พลังโจมตีน้อยมาก โอเค ทีแรกเสร็จไปแล้ว ต่อไปที่ที่สอง กำจัดแท่งเสา นี่คือหอคอยของ monster ที่เตรียมการไว้ที่นี่งั้นเหรอ
風と共に去れ。
โอ้โหเยอะว่ะ โอ้โห ต้องรีบแล้ว
きちんとしまっておこう。
ต่อไปอีกที่หนึ่ง ที่สุดท้ายแล้ว เจ็ดสิบสอง เข้าน้อยมาก กองไฟพวกนี้ดูแล้วรู้สึกแปลกๆ นั่นไง มาแล้ว โอ้โห ศัตรูใหม่ด้วยทีนี้ ไฟ
ちょっとビリビリさせないとね。
เอ่อมันต้องใช้น้ำแต่ธาตุน้ำผมไม่มี
逃がさないわよ。
อดทนหน่อยนะลูก
お前って本当に風邪ひくなよ。
มีแต่ธาตุน้ำแข็งว่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ย สองตัวด้วย จัดการธาตุพืชก่อนแล้วกัน เอา โอ้ย
雨のような矢を。
ほどほどにしておけよ。
เฮ้ย เยอะว่ะ ชิบหายแล้วกู โอ้ย โอ้ย จะสู้ได้ไหมเนี่ย
逃がさないわよ。
เลือดเหลือน้อยแล้ว
はっ、それ、しびれなさい。はっ、はっ、逃がさないわよ。
เกาะแตกแล้ว
ちょっとビリビリさせないとね。
เออ จะตายแล้ว จะตายแล้ว นิดเดียวเพื่อน ยังมี monster เหลืออีกเพียบเลย พวกที่เราจัดการไป ไม่แน่อาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้ เอาเรื่องนี้ไปบอกไคลัสกันดีกว่า บินกลับมาแล้ว ไคลัส กลับมาแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง มีพวก monster ป้วนเปี้ยนอยู่ ยังมี monster อยู่อีกงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าผลของพายุจะยังไม่กระจายไปนะ ยังพอมีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนรู้ถึงพลังของกิลด์นักผจญภัย พวกกองอัศวินแห่งฟาวเนียยังคงให้ความสนใจกับการป้องกันในเมืองและบริเวณรอบๆ ดูเหมือนว่าจะถึงตาของพวกเราที่เหล่านักผจญภัยจะได้ออกโรงจัดการกับ monster ในป่านั่นบ้างแล้ว อ้าว ยาวจัง เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะที่ช่วยไปตรวจสอบให้ ฉันจะลองคิดเกี่ยวกับการประกาศคำขอร้องของกิลด์นักผจญภัยดู เสร็จไปอีกหนึ่ง quest
なんだ？
มีอะไร เก็บ Iron Shark มาได้แล้ว
ああ、
เหมือนจะมีเรื่องแบบนั้นอยู่จริงๆ ลืมไปเลยนะเนี่ย
忙しすぎて忘れてたよ。まあいい。
ก็โอเคแล้วนะ
この色のものも使えないわけ。
ก็พอใช้ได้แหละ ถ้าอย่างนั้นช่วยทำบางอย่างให้หน่อยได้ไหม อ้าว อะไรเลยเนี่ย เอ่อ มันต้องใช้แม่พิมพ์หรือเปล่า แต่ผมไม่มีอ่ะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้ว เอ่อ ไม่มีว่ะ งั้นไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
鉱石を見つけたら
ถ้าเจอแร่พวกนี้อีกก็เก็บมาให้ฉันได้ทุกเมื่อเลย
こっちに。もちろん、
แต่มาตอนที่ฉันไม่ยุ่งจะดีที่สุด
俺が忙しくない時に来るのが一番いいがな。
ดูเหมือนคุณจะอารมณ์ไม่ดีนะ
鉄を打つには集中力。
การตีเหล็กมันต้องใช้สมาธิขั้นสูง
客の世間話に付き合うのが。
ฉันเลยไม่ชอบพูดนู่นพูดนี่กับลูกค้า
腕が良ければ
ฝีมือดีธุรกิจดีเองแหละ
依頼が来る。他のことはいらないんだ。
พวกที่ทำอย่างอื่นมันจะประจบประแจ
用がなければ仕事に戻るぞ。
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอทำงานก่อน
真面目な人だな。
เป็นคุณลุงที่จริงจังดีนะ
ちょっと短気なところはあるけど、
ถึงจะอารมณ์ไม่ค่อยดี แต่ถ้าให้เขาทำของให้กิว
製造は彼に任せておけば
ก็สบายใจได้แล้วนะ
大丈夫な気がするぞ。
โอเค ไขและปริศนาที่ว่าทำไมมันอารมณ์ไม่ค่อยดี ยินดีต้อนรับสู่กองอัศวินแห่งฟาวเนีย ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอ ที่นี่คือ ห้องโถงนี้คือชั้นแรกของศูนย์บัญชาการกองอัศวิน โดยห้องทำงานของหัวหน้ากองอัศวินและห้องสมุดจะอยู่ในส่วนนี้ ถ้ามีคำถามอะไรแล้วก็ถามฉันได้ตลอด เหมือนจะมีประตูอยู่หนึ่งบานที่ล็อกไว้ ห้องนั้นไม่เปิดให้เป็นสาธารณะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความลับภายในของกองอัศวินแห่งฟาวเนียหรอกนะ ที่จริงแล้วที่นั่นคือห้องขัง จะว่าไปที่นั่นเป็นห้องขังสำหรับคีไปแล้วแหละ ทุกครั้งที่เธอโดนขังก็จะมีเสียงตูมตาม เหมือนกำลังวิจัยระเบิดอยู่ แม้คีจะไม่ได้ตั้งใจที่จะระเบิดที่นี่ก็ตาม แต่ถ้าหากเธอพลาดล่ะ ฉันไม่สบายใจเอาซะเลย โอ้โห อีคี อีเด็กเฮีย อีเด็กเวน มึงนี่เองที่เป็นตัวปัญหา แหมทำเขาลำบากไปทั่วเลยมึงเนี่ย อะไรวะเนี่ย จุดชมวิว ทำเอาคนอื่นลำบากไปหมด กฎการใช้ห้องสมุดเวอร์ชั่นเจ็ด แต่ก่อนก็เคยเขียนกฎการใช้ห้องสมุดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนะ แต่ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ เวอร์ชันนี้ลบเอาข้อที่ไม่จำเป็นออกไป ใครก็ตามที่ไม่ใช้ห้องสมุด ต้องจำไว้ให้ดี หนึ่ง โปรดรักษาความสงบสุขในห้องสมุด สอง อย่าทำความเสียหาย สาม เมื่อต้องการยืมหนังสือ ขอให้ผู้ยืมจำวันที่ต้องคืนหนังสือไว้ให้ดี สำหรับผู้ที่ละเมิดกฎ คิดว่าทุกคนคงจะรู้กันดีนะ หวังว่าทุกคนจะทำตามกฎที่อยู่ข้างบนนี้ โอ้โห โหดร้ายว่ะ ใครเป็นคนเขียนวะเนี่ย เสียงอะไรวะ อ้าว คุยกับสมุดหนังสือ อ้าว ทำไมมึงมาคุยกันอย่างนี้ ขอโทษ เมื่อกี้มัวแต่เหม่อไปน่ะ นี่คือภาษาของฮิริชู มีความหมายว่า สวัสดี ช่วงนี้สบายดีไหม ทำไมฟังดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่เลย เธอกำลังสงสัยในตัวฉันอยู่ งั้นเหรอ จะสงสัยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ ศาสตร์ของภาษาฮิริชู จนถึงตอนนี้ก็ยังว่างเปล่าอยู่เลย เพราะงั้นยังมีคำศัพท์ภาษาของฮิริชูอีกตั้งมากมาย ที่ฉันเองยังไม่แน่ใจ ทุกวันนี้สิ่งที่ขาดอยู่มากที่สุดของการศึกษาภาษาของฮิริชู ก็คือการออกภาคสนาม ถ้าหากได้พูดคุยกับฮิริชูตัวต่อตัวแล้วแล้วก็สามารถจะไขข้อข้องใจหลายๆอย่างได้ เพียงแต่ ก็แค่มีน้อยคนนักที่จะกล้าเผชิญหน้ากับพวกฮิริชู ถ้ามีคนคอยช่วยทดลองทฤษฎีของฉันแล้วแล้วก็ อ้าว จะให้ไปคุยกับ monster ซะแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะว่ากูต้องไปช่วยมึงเนี่ย ไม่เอานะ โอเค สำหรับ quest เสริมน่าจะพอเท่านี้แล้วแหละ ถ้าขืนปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไป โทรศัพท์ได้ไหมแน่ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ถ้ามีโอกาส สำหรับวันนี้ บาย